สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงจิ๋ว DIY ครับ วันนี้มาอัปเดตคิวประกอบลำโพงจิ๋วส่งลูกค้ากันนิดนึงนะครับ วันนี้มีพร้อมส่งสีดำระบบ 2.0 5 วัตต์บวก 5 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นดอกลำโพงขนาด 1.5 นิ้ว passive ข้าง 40 มิล ฝาหลังอะคริลิกนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งของคุณนครินทร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ระบบ 2.1 แยกซับวูเฟอร์สีเขียวของคุณจักริดนะครับ เป็นเสียงกลางแหลมขนาด5บวก5วัตต์ 1.5 นิ้ว แล้วก็ซับวูเฟอร์ขนาด 2.5 นิ้วอีก 1 ดอกนะครับ มีวัดแบต มี volume ปรับ sub bass แยกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธแยกชิ้นนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแบตนะครับ จะใช้เสียบอะแดปเตอร์เอานะครับ หรือว่าใครจะเอาไปใช้แบตก็ได้นะครับ แล้วแต่การเอาไปใช้งาน แต่ว่าตัวนี้ผมจะแถมอะแดปเตอร์ไปให้ ตัวนี้จะใช้แอมจิ๋ว ZK MT 21นะครับ เป็นแอมจิ๋วแยก sub ระบบ 2.1 นะครับ 50 บวก 50 วัตต์เสียงกลาง แล้วก็ซับวูเฟอร์ขนาด 100 วัตต์ พร้อมกับต่อสายแจ็คไปให้อย่างเรียบร้อยนะครับลำโพงเนี่ยจะมีสายแจ็คไปให้ ก็คือเราสามารถเอาไปพกพาเอาไปเปิดงานกลางแจ้งอะไรเงี้ยได้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ เสียบอะแดปเตอร์เสียบสายลำโพง เชื่อมแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นชุด4x4พร้อมส่งนะครับ แล้วก็วันนี้เตรียมประกอบชุด2x2ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าบอกจริงๆอยากได้ชุด4x4แต่งบยังไม่พอเอาไป2x2ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ใครอยากได้ชุดเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ